สวัสดีเพื่อนๆ จากคลิปที่แล้วครับ ที่ผมเพาะแมงมันครับ เรามาดูกันครับ เราลองมาดูกันนะครับว่า ที่ผมเพาะแมงมันนั้น จะมีไข่ออกมาไหมครับ หลังจากที่ผมได้เพาะไว้นะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่ครับกล่องโฟมที่ผมเพาะในช่วง 3-4-5 วันที่แล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ทุกคนดูครับผมว่ามันเป็นยังไง มีไข่ไหมครับผม นี่ครับเพื่อน นี่ผมก็ลองออกมาครับ มาเป็นตัวอย่างสักสามแก้วครับ ว่าจะมีไหมครับ ว่าจะมีไหมครับ ตัวแมลงครับผม ดูกันเลยครับ เริ่มเลยครับทุกคน ว่าแก้วแรกจะมีไหมไข่ อ๋อ มีอยู่ครับ นี่ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เพื่อนๆ และทุกคนที่ได้ดูครับ นี่ แล้วตัวอย่างที่สองล่ะ ครับ ค่อยๆ ไปนะครับ หาก่อน หาจุดถูกครับ ตรงไหน เดี๋ยวแป๊บครับ เดี๋ยวผมหาแป๊บนึงครับ ตรงไหนรู้เนี่ย มารู้เนี่ยครับ ว่ามีไหมครับผม ออกมามีไหมครับผม โอ้โห มีครับ ไข่ครับ ตอนนี้กำลังไข่เลยครับผม เป็นไงครับเพื่อนๆ ไหนนะ ไหนตัวอย่างครับ ลองดูก่อนครับ อีกตัวอย่างนะครับผม นี่ครับเพื่อนๆ แก้วที่สามครับ แล้วก็กำลังเริ่มไข่ครับ ลองสุ่มดูครับ แปลว่าได้ผลผ่านด้วยครับผม เพื่อนๆ ยังไงก็เพื่อนลองเอาไปใช้ดู ลองไปเพาะกันดูครับ ครับ ตอนนี้ก็แมงมันก็แพงครับ หายากก็หาครับผม ทุกคนทำได้แน่นอนครับ ผมทำได้ ทุกคนต้องทำได้ครับผม ดูครับ ไข่ครับผม คงไม่ยากเกินครับ แล้วไงคลิปหน้าครับ ผมจะมาอัปเดตอีกทีครับ ว่าไข่มันเริ่มขยายไปถึงไหนแล้ว แล้วก็มดงานครับ กำลังเดินไปถึงไหนแล้วครับ ตอนนี้กำลังวางไข่ครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นมดงานนะครับผม คลิปหน้าผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนดูอีกทีนะครับผม ถือว่าคลิปนี้ผ่านครับผม ที่ได้ทดลองคลิปที่แล้วนะครับ ลองเพาะแมงมันดูครับ ช่องผมเป็นช่องน้องใหม่ครับ ช่องค้นหามาฝากนะครับ กดง่ายครับ ค้นหาใน YouTube ครับ ค้นหามาฝากครับ กดได้เลยครับ ช่องผมครับ ยังไงก็โปรดสนับสนุนผมและกด Subscribe กดถูกใจและคอมเมนต์อะไรนะครับ คอมเมนต์แต่สิ่งที่ดีๆ นะครับผม แบบสร้างสรรค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องน้องใหม่ของผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณมากครับ ที่ทุกคนที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ